น่ารักจนต้องยิ้มตาม ธัญญ่าโพสต์แซวเป๊กสัณชัยเป็นพ่อครัวทำอาหารให้ทาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิง ที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดง และพิธีกรสาวสวยมากความสามารถอย่าง ธัญญ่าธัญเรศ และสามีหนุ่มหล่อเป๊กสัณชัย ซึ่งทั้งคู่มีทายาทมาเติมเต็มความรัก และสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้วหนึ่งคน อย่างน้องลียาค่ะ ล่าสุดธัญญ่าได้ออกมาโพสต์คลิปผ่านทางช่อง ยูทูป เผยโมเมนต์ในขณะที่สามีอย่างเป๊กกำลังแปลงโฉมเป็นพ่อครัว ลงมือทำอาหารด้วยตัวเอง เพื่อให้ได้ทานกันอย่างเอร็ดอร่อย ซึ่งในระหว่างที่อัดคลิปนั้น ก็ได้มีการพูดจาหยอกล้อ และผลัดกันแซวอยู่เป็นระยะระยะ ทางด้านของบรรดาแฟนคลับ ก็เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันสนั่น